สวัสดีครับพบกับครูกอล์ฟเดชจ้าสำหรับในคลิปนี้ครับครูกอฟก็จะมานำเสนอครับในส่วนของสาระดีๆซึ่งเป็นแนวข้อสอบในเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพครูในเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพครูเนี่ยอยู่ในภาคกของการสอบบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับภาคกอ,อหน่วยภาคกเกณฑ์ที่3 นะครับหรือว่าข้อที่3ตั้ง50คะแนนเรามาดูกันว่าใน50คะแนนนี้แนวข้อสอบจะเป็นอย่างไรครับมาดูในข้อที่1ครับเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่วิชาชีพควบคุมทางการศึกษาก็ไก่ครูขอไขผู้บริหารศึกษาขอควายผู้บริหารการศึกษางองูศึกษานิเทศผู้ที่ไม่ใช่วิชาชีพควบคุมทางการศึกษาก็คือข้อ ขอไข่ครับผู้บริหารศึกษาไม่มีในวิชาชีพควบคุม,คมวิชาชีพควบคุมจะมีครูครับทาหน้าที่สอนและส่งเสริมผู้บริหารสถานศึกษาครับก็ให้นึกถึงรองผู้อํานวยการสถานศึกษาและผู้อํานวยการสถานศึกษาผู้อํานวยการสถานศึกษาครับนะผู้อนวยการผู้บริหารการาศึกษานะครับก็คือพูดง่ายว่าพอเขตแล้วก็รองผู้อนวยการเขตพื้นที่การศึกษาไม่ว่าจะเป็นมัธยมและก็ประถมนะครับ ส่วนศึกษานิเทศนี้จะเป็นวิชาชีพควบคุมอื่นตามที่กระทรวงกําหนดนะฮะก็จะทําหน้าที่เป็นที่ปรึกษาแก่กับทางโรงเรียนเกี่ยกับครูนะครับหรือทำหน้าที่โคชชิงนะฮะนี่คือหน้าที่ของศึกษานิเทศนะครับดังนั้นผู้บริหารศึกษาไม่มีครับเพราะมันตัดคําว่าสถานศึกษาออกจึงไม่ใช่วิชาชีพควบคุมนะครับข้อนี้เอามาหลอกง่ายๆครับซึ่งข้อหลอกเนี่ยเดี๋ยวขออธิบายนะครับอันนี้ครูก๊อบเจอมาแล้วครับแล้วก็เป็นที่ตกเถียงกันใน วงการสอบนะตอนนั้นครับก็คือแชร์ข้อสอบตัวเนี้ยลงไปใน facebook นะครับแล้วก็มีการถกเถียงกันว่าข้อสอบไม่มีมาตรฐานจะบอกพิมพ์ผิดหรือเปล่านะครับเขาจะถามว่าที่ครูอบเจอครับนี่คือข้อสอบจริงนะครับเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่โทษทางวินัยครับอันนี้ครูเขาจะไม่เขียนโจทย์นะครับกอไก่นะฮะขอตรงนี้นะครับกอไก่ตัดเงินเดือนครับขอไข่ครับ ลดเงินเดือนครับคอควายครับงองูครับข้อที่ตัวต้องคือข้อคอควายนะครับทำไมถึงตอบคอควายครับมันเขียนว่าปลดอกครับมันเขียนว่าปลดอกแสดงว่าเขาอออ่างออกตัวเดียวนะฮะคนก็คิดว่าเฮ้ยเขียนผิดหรือเปล่าพิมพ์ผิดไหมพิมพ์ตกไหมที่จริงไม่ตกนะครับนี่คือข้อสอบการตัดคํา นะครับตัดคําบางอย่างออกทําให้ความหมายเปลี่ยนนะครับนี่คือข้อสอบจริงเลยนะครับข้อใดไม่ใช่อ่โทษทางวินัยนะครับก็มีตัดเงินเดือนลดเงินเดือนบทออกไล่ออกแต่ข้อนี้มันเอาออกอ่างออกตัวเดียวกลายเป็นปลดอกครับน่าจะเป็นข้อสอบป,ปีปี60นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับปี60นะครับที่เจอมานะครับข้อต่อไปครับข้อใดไม่ใช่บุคลากรทางการศึกษา บุคลารกรทางการศึกษาทำจำไว้เลยครับทำหน้าทีา่บริหารครับทำหน้าที่บริหารนะครับทำหน้าที่บริหารศึกษานิเทศนะครับข้อนี้ผิดนิดนึงนะครับตรงนี้ต้องเติมคําว่าสถานศึกษานะครับผู้บริหาราศึกษาคําตอบที่ถูกต้องคือข้อ กไก่ครับครูไม่ใช่บุคลากรทางการศึกษาครับเพราะตามความหมายของคําว่าครูแล้วนะครับหมายถึงครูผู้ที่ทําหน้าที่หลักด้านการสอนและส่งเสริมนะครับสอนและส่งเสริมครับแต่ละบุคคลทางการศึกษานะครับหมายถึงผู้ที่บุคคลทางการศึกษาเนี่ยก็คือแบบก็คือทําหน้าที่สอนนะครับเป็นบุคคลนะครับไม่ใช่บุคลากรทางการศึกษานะครับครูนี้เป็นบุคคลทางการศึกษา นะครับคือทำานที่สอนและส่งเสริมถ้าบุคลากรทางการศึกษาทำหน้าที่บริหารครับมีคําว่าบริหารตัดทิ้งออกไปเลยครับศึกษาเิถก็ทำหน้าที่เป็นผู้บริหารเหมือนกันครับแต่เป็นบุคลากรที่ทําหน้าที่บริหารด้านเทคนิคการสอนนะครับบริหารด้านเทคนิคการสอนคือเป็นที่ปรึกษานั่นเองนะครับข้อต่อไปครับข้อใดไม่ใช่มาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษามา <Palace. S 1> ตรฐานวิชาชีพทางการศึกษาเนี่ยได้มีการกําหนดไว้นะครับ เพื่อที่จะให้คนที่จะเรียนครูเนี่ยนะครับที่อยากจะมาเป็นครูเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานด้านความรู้นะครับและประสบการณ์ครับประสบการณ์ก็เช่นฝึกสอนหนึ่งปีนะฮะหนึ่งฝึกสอนหนึ่งปีการศึกษาอะไรประมาณนี้นะครับส่วนด้านความรู้ครับถ้าเป็นหลักสูตรตอนที่ครูกอล์ฟเรียนนะครับก็จะอยู่ที่อ่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดด้านแต่ว่าถ้าเป็นด้านความรู้ใหม่นะครับ หลักสูตรใหม่น่าจะเป็น6ด้านนะครับนะเป็น6ด้านนะครับหลักสูตรใหม่ความรู้จะเป็น6ด้านนะครับแต่สมัยครูเขาจะเป็น11นะครับประสบการณ์ก็เหมือนเดิมรับฝึกสอนหนึ่งปีครับนะฝึกสอนหนึ่งปีการศึกษานะครับเขาเรียกว่าเป็นการปฏิบัติการสอนนะครับนะเป็นในเรื่องของข้อกําหนดนะครับเกี่ยวกับความรู้และประสบการณ์ในการจัดก,การเรียนรู้หรือการจัดก,การศึกษาในปรประมานนี้ก็คือพูดง่ายๆรับฝึกสอนเองนะครับ ข้อหนึ่งใช่นะครับต่อไปครับมาตรฐานการปฏิบัติงานครับมาตรฐานการปฏิบัติงานสมัยครูกรอบเรียนนะครับจะมีทั้งหมด12มาตรฐานนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับประกาศใหม่ปี2562นะครับมีทั้งหมด3ด้าน15ข้อนะครับมาตรฐานการปฏิบัติงานมีทั้งหมด3ด้าน15ข้อไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ครู นะครับการจัดการเรียนรู้แล้วก็ความสัมพันธ์กับผู้ปกครองและชุมชนนะครับ3ด้านนี้ก็ด้านแรก5ข้อด้านที่2 6ข้อด้านที่3 4ข้อนะครับประมาณนี้นะครับปฏิบัติงานถูกต้องครับต่อไปครับมาตรฐานการปฏิบัติตนนะครับมาตรฐานการปฏิบัติตนนะครับจะเรียกอย่างหนึ่งว่าจัญยาบันวิชาชีพครับเป็นจัญญาบันวิชาชีพนะครับมี ห้าด้านครับเก้าข้อนี่คือข้อหลักนะครับห้าด้านเก้าข้อข้อที่มีเยอะที่สุดก็คือเอ่อเท่ทีครับด้านที่มีเยอะที่สุดก็คือการที่มีจรรยบาบรณต่อนะครับที่มีจรรยบาบรณต่อผู้รับบริการนะครับผู้รับบริการก็คือจะมีจรรยบาบรณทั้งหมดห้าข้อนะครับส่วนมาตรฐานการปฏิบัติราชการนี้ไม่ใช่มาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษานะครับตอบข้ององูค,ครับมาตรฐานการปฏิบัติราชการนี้ก็คือเป็นมาตรฐานของ สถานศึกษานะครับโดยผู้บริหารสถานศึกษาจะทําการกําหนดให้คุณครูปฏิบัติตามระเบียบทางราชการอย่างอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของผู้บริหารสถานศึกษานะครับซึ่งรับมาจากผู้บริหารเขตแล้วก็มาจากส่วนกลางคือกระทรวงศึกษาธิการอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงมาตรฐานวิชาชีพครับให้จำง่ายๆคือรู้งานตนนะครับข้อต่อไปครับเขาถามว่าครูต้องทํา SAR ในสถานศึกษานะครับตรงกับมาตรฐานด้านความรู้ข้อใด SAR นะครับขอจะเรียกสั้นๆว่าการทำซานะครับการทำซาก็คือเป็นการประเมินตนเองครับเป็นการประเมินตนเองในสถานศึกษาของเรานะครับเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการให้ความาไว้วางใจต่อผู้รับบริการหรือว่าผู้ปกครองนะครับหรือผู้คนในท้องถิน่นหรือในชุมชนเนี่ยให้ไว้วางใจเกี่ยวกับมาตรฐานของสถานศึกษาของเราที่เราปฏิบัติการเรียนการสอนหรือว่าปฏิบัติ รัชาการอยู่ตั้ตรงนั้นนะครับดงังนั้นในเรื่องของการทําซาคือจะตรงกับงานประกันคุณภาพการศึกษาครับมันจะตรงกับมาตรฐานด้านความรู้ในเรื่องของการออกแบบและการดําเนินการเกี่ยวกับงานประกันคุณภาพการศึกษานี่คือมาตรฐานด้านความรู้นะครับ6มาตรฐานตัวใหม่เนาะนะครับจีวิทยาการศึกษาก็ต้องมีนะครับที่เราต้องเรียนนะครับจิวิทยาการศึกษาจีวิทยาพัฒนาแล้วก็จีวิทยาการให้คำปรึกษาอะไรประมาณเนี้ย ส่วนหลักสูตรและสายการสอนก็มีนะครับสมัยก่อนจะเป็นชื่อหลักสูตรเฉยๆนะครับสายการสอนก็น่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการเรียนรู้การจัดการชั้นเรียนอะไรประมาณนี้เนาะการวัดและประเมินผลการศึกษาต้องต้องเรียนแน่นอนครับเพราะเนื่องจากว่าคุณครูจะต้องรู้วิธีการวัดวัดเพื่ออะไรแล้วก็ประเมินผลเพื่ออะไรนะครับวัดเพื่อประเมินผลอะไรประมาณนี้นะครับหรือผู้ตัดสินผลการเรียนอะไรประมาณนี้นะครับครูจะต้องมีความรู้ณตรงนี้นะครับข้อต่อไปครับเขาบอกว่านายเขียวเนี่ย นะครับศึกษาเรื่องกลวยประสบการณ์ของเอกเดลแสดงว่านายเขียวกําลังศึกษามาตรฐานความรู้ข้อใดนะครับแสดงว่านายเขียวเนี่ยข้อนี้เป็นนักศึกษาแน่นอนนะครับนายเขียวเนี่ยศึกษาเรื่องกลวยประสบการณ์ของเอกาเดลครับเอกาเดลก็ให้กลวยประสบการณ์ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ตรงประสบการณ์หลักประสบการณ์ลองประสบการณ์นาตาชอะไรพวกเนี้ยนะครับจะเป็นเรื่องของ จิตวิทยาการศึกษาครับตอบข้อขอไข่นะครับนี่คือกวรประสบการณ์ของอกัะเดี่อยู่ในวิชาจิตวิทยาการศึกษานะครับคือเป็นเป็นในเรื่องของการมีจิตวิทยาต่อผู้เรียนเพราะเนื่องจากว่าผู้เรียนมีความเหมือนและความต่างระหว่างบุคคลดังนั้นเราจึงต้องมีจิตวิทยาในการศึกษาครับต่อไปครับครูนาครับแต่งเพลงประกอบสื่อการสอนครับ ครูนาม sí, ีมาตรฐานการปฏิบัติงานตามข้อใดมาตรฐานการปฏิบัติงานที่ครูครอบเคยกล่าวไปครั้งต้นนะครับข้างๆไป้่ครั้งข้างต้นเดี๋ยวเดีก็คือสมัยครูกอปเรียนจะมี12ตัวนะครับ12ด้านแต่ว่าปฏิบัติงานที่ประกาศในปีสอง2เนี่ยนะครับมี3ด้านสิบห้าอนะครับมาดูกันครับในเรื่องของการแต่งเพลงเนี่ยแล้วมันโยงมาคำว่าสื่อการสอนครับ แสดงว่าต้องเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการาด้านการเรียนด้านการสอนนะครับขอบ้อกระไกลเขาบอกว่ามุ่งพัฒนาผู้เรียนด้วยจิตวิญญาณการเป็นครูมีส่วนครับมีส่วนจัดกิจกรรมและสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ก็มีส่วนครับบรุรณาการความรู้ศาสตร์ต่างๆพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอืมอ,มอมืตอบที่แน่ที่น่าจะถูกต้องที่สุดคือข้อขอไข่ครับนะครับ เพราะว่าการแต่งเพลงเนี่ยมันเป็นการสร้างบรรยากาศครับนะครับเพลงเราสนุกสนานเด็กก็จะมีมีบรรยากาศในการเรียนรู้ที่ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าตอบข้อกอไก่ไม่ได้ครับเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นการมุ่งพัฒนาเนี่ยก็คือต้องบอกทุกๆด้านนะครับมุ่งพัฒนาผู้เรียนด้วยจิตวิญญาณความเป็นครูเนี่ยต้องบอกทุกๆด้านครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาระงานในด้านการสอนนะครับภาระงานที่นอกเหนือจากการสอนด้วยนะครับแต่ในเรื่องของการแต่ง เพลงประกอบสื่อการสอนเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการจัดการชั้นเรียนเท่านั้นนะครับก็คือเป็นการสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้นะครับถ้าตอบข้อควา,ขอขอขอายไม่ได้นะครับเพราะเขาบอกว่าบวกบอกว่าในเรื่องของการบูรณาการครับมันต้องเป็นการออสอนศาสตร์สองศาสตร์ขึ้นไปครับเป็นการบูรณาการครับโดยเฉพาะเช่นครูก๊อฟเป็นครูสังคมใช่ไหมครับครูก๊อฟสอนในวิชาหน้าที่พลเมืองเนี่ยในระดับชั้นม .4 แต่ในระดับชั้นม .4 ตอนเทอม2เนี่ยนะครับครูก๊อฟ มีเขาเรียกว่าภาระงานหนึ่งภาระงานนะครับที่จะมอบหมายให้นักเรียนเนี่ยทำคลิปวิดีโอหาเสียงครับหาเสียงเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนครับ <S <S ดังนั้นในส่วนของการหาเสียงเลือกตั้งคณะก,กรรมการนักเรียนเนี่ยเราก็ต้องไปประสานกับครูคอมพิวเตอร์ครับวา่าถ้านักเรียนส่งวิดีโอชิ้นเนี้ยวิดีโอการหาเสียงเนี่ยก็จะมีคะแนนกับวิชาคอมพิวเตอร์ด้วย แล้วก็ได้วิชาสังคมไปด้วยดังนั้นนี่นะครับป็นเรื่มในการบูรณาการและนะครับคือสอนสังคมในเรื่องของวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับหรือว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแต่มีในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็คือการตัดต่อนะครับพนักศุลกาตรสืกษาไม่ได้ครับตัวนี้จะเป็นในเรื่องของหลักสูตรจริงๆเลยเช่นโครงสร้างการสอนครับหลักสูตรสื่อนา่ก็จะแบ่งออกเป็นโครงสร้างการสอนแล้วก็มา เสร็จจากโครงสร้างการสอนเราก็มาจัดทาแผนการเรียนรู้ครับหรือว่าแผนการสอนนั่นเองนะครับต่อไปครับครูนาอีกแล้วครับครูนาสอนในรายวิชาสเต็มครับสเตมก็มาจากคําว่าทซนยนะครับเทคโนโลยีเอนจิเนียร์และก็แมทนะครับครูนามีมาตรฐานการปฏิบัติงานตามข้อใดแสดงว่ามันมีมากกว่า2ศาสตร์ครับที่ครูก๊อฟอธิบายไปแล้วถ้ามากกว่า2ศาสตร์ก็คือตอบเลยครับข้อขอควายครับบูรณาความรู้และศาสตร์การสอนครับ นะมันเอาหลายหลายศาสตร์นะครับมารวมกันจึงกลายเป็นคำว่า STEM education นะครับหรือการเรียนรู้แบบเหมือนการทดลองอะไรประมาณนี้นะครับก็คือใช้หลายหลายศาสตร์ออกมาคำนวณมารวมกันจึงกลายเป็นนวัตกรรมสิ่งใหม่ประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่าการบูรณาการความรู้และศาสตร์การสอนเองครับครูต้องรักและศรัทธาน,นะครับซื่อสัตย์สุจริตรับผิดชอบต่อวิชาชีพครับ และองค์กรวิชาชีพนะครับเป็นมาตรฐานการปฏิบัติตนข้อใดอันนี้มาปฏิบัติตนนะครับข้อนี้ครับถ้าสมมติว่าครูก๊อฟไม่มีความรู้อะไรเลยครูก๊อฟจะดูตรงนี้ครับวิชาชีพครับวิชาชีพครับวิชาชีพครับตอบข้อขอไขเลยครับมันเฉลยกันเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งมันเป็นการเกินในจรรยาบรรณต่อวิชาชีพครับก็คือครูต้องรักศรัทธาซื่อสัตย์สุจริตรับผิดชอบต่อวิชาชีพนะครับและเป็นสมาชิกดีขององค์กรวิชาชีพโดยต้องประพฤตินะครับแล้วก็ละเว้นประพฤตินะครับรการประพฤติตามแบบแผนแล้วก็พฤติกรรมนะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ออย่างนะครับคือพฤติกรรมที่พึงประสงค์กับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ตรงนี้คุณครูที่จะใช้สอบต้องไปดูด้วยเช่นกันนะครับ เพราะเขาจะเอาพฤติกรรมที่พึงประสมกับพฤติกรรมที่ไม่พึงะส์ที่กําหนดไว้เนี่ยมาตั้งเป็นโจทย์ครับแล้วก็ถามแบบครูกอลฟเลยครับว่าตรงกับจรรยาบรรณอะไรแน่ๆครับแน่ๆหรือไม่งั้นก็ไอตัวที่เป็นตัวหัวจั่วครับตัวเกิดมาเลยครับก็คือเนี่ยครับครูต้องรักและเมตตาสิทธ์อะไรประมาณเนี้ยนะครับหรือว่าครูต้องรักและศรัทธาซื่อสัตย์จริต่อการรับผิดชอบต่อวิชาชีพอะไรประมาณเนี้ยนะครับมาตั้งเป็นช้อยก็ได้แต่เขาจะถามว่าข้อใดตรงกับจรรยาบรรณวิชาชีพอะไรประมาณเนี้ย นะครับคำถามก็จะสั้นหน่อยแต่คตําตอบมันก็จะยาวนะมันจะสรรับการอยู่แค่นี้แล้ครับคุณครูครับต่อไปครับคูนีครับขาดความรับผิดชอบนะครับความกระตือรือรน้นจนเกิดความเสียหายต่อสถานศึกษาคูนีขาดมาตรฐานการปฏิบัติตนข้อใดครูนีขาดเป็นเรื่องของครูนีเองคูนีไม่รับผิดชอบคูนีไม่กระตือรือรน้นนะครับ ส่งผลให้สถานศึกษาเนี่ยมีความเสียหายนะครับไม่รู้ว่าร้ายแรงหรือร้ายหรือไม่ร้ายแรงก็ตามแต่มีโทษครับพอมีโทษแล้วมันเกี่ยวข้องกับตัวครูนี่เองแสดงว่าเป็นจัญญาบรรอะไรครับเป็นจัญญาบรรอะไรต่อตนเองครับอยู่ในพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นะครับต้องไปดูนะครับคุณครูครับขาดความรับผิดชอบกับขอคงตื่นรุนเนี่ยนะครับอยู่ในพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของจัญญาบรรต่อตนเองนะครับต่อพ่อกอไก่ครับ มาดูข um, no ้อต่อไปครับครูแตงครับชมเชยนักเรียนเมื่อนักเรียนทําความดีครับครูแตงมีมาตรฐานการปฏิบัติตนข้อใดการชมเชยครับใครชมครับครูแตงครับแล้วชมใครครับครูแตงชมนักเรียนครับนักเรียนคือใครครับนักเรียนคือผู้รับบริการนักเรียนคือผู้รับบริการครับตอบข้อคอควายเลยครับไม่ต้องอ่านอะไรเยอะครับอ่านแค่นี้แหละครูแตงชมเชยนักเรียนเนี่ยหัวมันอยู่แค่นี้ครับนะครับ นะัประธานกิจการครับครูแตงก็คือประธานครับชมเชยคือกิจการครับนักเรียนก็คือโดนกระทําครับนะโดนกระทําอย่างไรครับโดนกระทําในเรื่องดีครับคือการชมเชยดังนั้นเป็นเรื่องของผู้รับบริการตอบข้อขอขวายครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับนี่คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ครูกำนํามานําเสนอนะครับแนวข้อสอบก็จะเป็นประมาณนี้ครับในเรื่องตรงนี้ครับสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับคุณครูครับคุณครูต้องเก็บคะแนนตรงนี้ไปให้ได้เยอะที่สุดครับ นะครับเพราะค,ครูกอลสอบบัจุติดเพราะเนี่ยครับรายวิชานี้แหละเพราะว่าภาคกอค,ครูกอลเป็นคนที่ภาษาอังกฤษแย่มากครับคณิตก็แย่ครับภาษาไทยก็แย่ครับแต่ก็พอทูทูไทยไายได้โดยวิธีการใช้เซนในการทําข้อสอบก็เลยได้สอบบรรจุ รับราชการได้นะครับดังนั้นก็คือความสามารถไม่พอต้องมีดวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ครับคุณครูทุกท่านต้องอ่านหนังสือเด็จดจะเดอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจในการทําคลิปต่อๆไปให้กับครูกอลฟด้วยเดดจ้า